กูยิงใครยังไม่ตายเลยเชื่อไหมเนี่ย มือกูสั่นมากเลย
ใจเย็น ตึกส้ม เฮ้ยเปิดไมค์ได้ด้วยวะ
ไม่เห็นได้ยินเลยตึกส้มมีตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว สองตัว
เอ๊ะ แดงหนึ่งไม่ชัวร์นะมีหรือเปล่า
มึงออกตี้ทำไมวะ มึงอะออก
เชี่ยยิงไม่โดนเลย แตกสองแล้ว ตึกส้มเยอะตามตึกส้ม
ไม่ตาย
เฮ้ย
รู้สึกกูตาลายว่ะแจ็คตอนเนี้ยพูดจริงมาก
เข้าตึกส้มมาอีกตัวแล้ว
เห็นแล้วอ่างรถความ สองตัวสองตัว ไม่แตกไม่แตก
เออ
หลังก็ป้อม
ตายตายตาย
หน้าตึกส้ม หน้ารถทางกระโดดขึ้นตำรวจ
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว ตาย
แตกยัง
ตาไม่ใส่กระเป๋าวะ
ตากูลายว่ะ อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
เป๋าอะไรเนี่ยบูม
โอ้โหกูตาย ตรงรั้วตรงรั้ว
โอ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ย
เออ
หน้าไฟมี
มันแตกยังแจ็ค
ยัง
แจ็คแตกเหรอ
ยังไม่แตก
ตรงเกิดแตกแล้วนะตัวหนึ่ง
เกือบตาย
User entered your channel.
หลังรถหลังรถโอ้โหตึกส้มมีสองตัวเลยเหรอสองตัวเลยแจ็ค
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ฮะ หลังรถบัสเหรอ
เออ
User left your channel.
แตกหนึ่ง แตกยังอ่ะ
แตกแล้วหลังรถ
โอเคเคลียร์แล้ว เฮ้ยกูตายว่ะ
มันตายมันตาย ไม่เคลียร์ดีกว่า
ไอชิบหาย ไม่มีสมาธิเล่นเลยนะตอนเนี้ย
กูอิ่มมากเลยตามตอนเนี้ย
ใจเย็น บอสมาคุมตึกส้มหน่อยบอส แล้วมันปิดปรับปรุงเซิร์ฟทำไมวะงง
ไม่รู้ กูได้ฟาร์มาสด้วย
เอ๊ะ
เว้ยโดนลูกซองตาย
เจอแล้วเจอแล้ว market เต็มเลย
มาเก็ตเล็กเหรอ
มันอยู่ market 5 ตัว
อ๋ออยู่มาเก็ตเล็ก หน้าไฟสัตว์
แตกหนึ่ง เคลียร์หน้าไฟหน่อย
ไอ้เหี้ยมันหุบเข้าไปแล้ว
ในนี่มีนะในนี่มีนะ
User left your channel.
กูเห็นแล้วกูยิงให้กูเห็นแล้วกูยิงให้
โอ้
ตายตายตาย หมดปะวะ
ตัวนั้นถือสิก ตัวข้างในสิกกูไอสัตว์
เหลือตัวเดียวนี่
เจอกูเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ติ๊กแตก
แจ็ค
ว่า
มันดันเข้าไปนะ
User entered your channel.
มึงให้กูทำไงอะ
อ้าวมึงเหรอ
มึงให้กูทำไงกูอยู่ในข้างในนี้
เก็บดิดิรออะไรอ่ะ
มึงอยู่ไหนอะมาช่วยดิ
โอ๊ยกูตดกูแตก โอ๊ยกูตดกูแตก